กิจกรรมแจกของ DR Drop นะครับผม Drop มันเป็นเครือข่ายของ Solana นะ ซึ่งผมจะบอกว่า Solana แม่งเน่ามากนะครับผมก็เราพยายามคิดบวกนะครับผมแต่เขาแจกนะเขาแจกสัปดาห์แรกเราก็ไปทำตามเขานะครับผมวิธีการง่ายๆนะครับผมเข้าไป retweet นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินเข้าไปนะครับวิธีการคุณสามารถเข้าล็อกอินได้นะครับผ่านทางTwitter ของคุณนะครับผมซึ่งวิธีการนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทำได้นะแต่ผมคิดว่าบางคนอาจจะทำไม่ได้นะครับผม ก็ มันจะมีตัวนี้นะครับผมซึ่งกดล็อกอินเข้าไปนะมันจะมีขึ้นมาให้คุณนะครับผมซึ่งถ้ามันจะขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปถึงลิงก์ Twitter ของคุณนะครับผมซึ่งไม่มีปัญหาไม่มีความไม่ปลอดภัยนะครับผม ย้ำเตือนให้คุณฟังอยู่นะครับผมว่าคือมันปลอดภัยนะเอาง่ายๆนะ เสร็จปุ๊บนะครับผมก็ retweet อีกอันนึงนะครับผม Nyan Hero นะครับผม อย่าลืมไป กด ติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเผื่อไม่ได้ กดสิกดสิลูกกด retweet ไปนะฮะ กดติดตามนะครับผมแล้วก็ tag friend นะครับผมพร้อมทั้ง part ที่คุณคิดว่าเดี๋ยวนะอะไรวะส่วนแบบไหนที่คุณอยากดูนะครับผมโอ้โห มันคืออะไรฟัง อาวุธเหรอน่าจะเป็น อ๋ออาวุธเจ๋ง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  ก็ retweet tag เพื่อนนะครับผมซึ่งเขาไม่ได้บอกให้ tag กี่คนนะครับผมแต่เราก็ tag ไปนะครับผม เดี๋ยว เว้ยพอส่งมา อยู่ๆสมองก็ error ครับ โอเคครับเราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นเราก็ไปกด continue นะฮะเราก็จะได้ตรงส่วนนี้นะซึ่งตัว follow นั้นผมไป follow อยู่แล้วนะครับผมก็กดเข้าไปได้เลยนะแล้วก็ไป join Discord ของเขานะครับผม วิธีการ join Discord ของเขานะครับผมขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นเอ้ยเดี๋ยวนะผมไอ้นี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ลืมแก้วงไว้ เหมือนผมจะไอ้นี่ไปแล้วนะ ผมไอ้นี่ไปแล้วอะ แค่กดไอ้นี่นะครับผมก็เป็นการยืนยันแล้วนะซึ่งค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะฮะ เดี๋ยวนะผมกดยืนยันผิดอันหรือเปล่าฟัง กด start นะครับผมแล้วก็กด please check DM นะครับผมไปดูที่ DM ของคุณนะ เนี่ยฮะ จากนั้นก็เสร็จก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับผม config assembler อ่ะฮะเรียบร้อยครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เข้ามา ในฟ้า เมื่อเรายืนยันเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็จะมี interaction นะครับผมแล้วก็กดไปที่ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับยืนยันอะไรบ่อยขนาดนั้นฟะนะ ปึ๊บ นะฮะยืนยันเสร็จปุ๊บผ่านนะครับผม พอเราผ่านเสร็จปุ๊บเราทำไงต่อครับ อืม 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 เออ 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 เออนั่นเด ผมไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเติมจากตัวหน้าจอนะครับผมซึ่งอาจจะ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะผมว่า แล้วก็กด continue นะครับผม จากนั้นก็มีคำเชิญนะครับผมซึ่งคุณสามารถมากดคำเชิญผมได้นี่ไงมาแล้วซึ่งมันก็ตรงเข้าไปเนี่ยอย่าเพิ่งตรงเข้าไปสิ นะครับผมกดเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะ drop นะครับผมไอตัว NFT นะครับผมที่จะได้นะจากเกมตัวนี้นะครับผมเป็น Metaverse ตัวนี้นะครับผมซึ่งเขาแจก Hiroshi Fujiwara นะครับผม X Mark Gonzalez นะครับผมแล้วก็ Common Genesis NFT นะครับผมก็ต้องมาดูกันไปว่าจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับผมก็กดเข้ามาร่วมได้นะครับผมไม่มีอะไรยากจนเกินไปสำหรับคุณนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ